สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องมื้อนี้มาครับฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสนามบ่มีฝนพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลใส่เสื้อกันฝนลงมากะแก้เคล็ดพี่น้องแต่ว่าตลอดทางมายโสร้อยเอ็ดฝนตกตลอดทางนี่พี่น้องขับรถยากพุ่นล่ะก็ฝากเตือนอ่าในหอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะขับรถขับเรือช่วงหน้าฝนเนาะก็ระมัดระวังนะพี่น้องเนาะอ่ะกะมื้อนี้ฝนตกทั่วถึงเด้อพี่น้องตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นผู้ใดมีข้าวดอเป็นตาเจียวกับฟ้าวเจียวเนาะพี่น้องเนาะหนีฝนผู้ใดบ่มีข้าวดอก็สำบายใจแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะฝนกำลังสิมาพี่น้องต้องฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวไปฟ้าวมา <laughs> บ้านสมหวังชาแนลก็สิฟ้าวถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันควายงามเนาะพี่น้องเนาะตลาดชมภูบุตรควายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้องอ่าปลายฝนต้นหนาวนี่ควายเข้าตลาดหลายพี่น้องมีแต่ควายงามพี่น้องเนาะเอ้าเป็นจังไดหมานแล้วบ่
ขายแล้วครับ
พ่อเบี้ยวขายแล้วหมานแล้วติโอ้ยบ่ได้ถ่ายพ่อเบี้ยววันนี้ <laughs> หมานแล้วว่าซั่นหาใหม่ติกำลังหาครับผมโอ้อ่ะขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะครับท้องอยู่บ่ฮึ
เดือนกว่านี่แหละ
เดือนกว่าเพิ่นว่าโอ้ต้นโตแม่นี่บ่งามแต่พี่น้องหน้าหมอท้องวงเขาต้นโตบักพร้าวกว้างแข้งขาดีเบิดพี่น้องแต่ว่าต้นโตดีดีพี่น้องยาวอาลาดพูดน่ะท้องได้ประมาณเดือนหนึงเพิ่นบ่ประกันท้องตรวจบ่ทันได้เนาะแต่ว่าต้นโตดีสี่สิบกว่ามื้อแล้วเพิ่นว่าหางดีเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นโตแม่พันธุ์นะแม่คอกแม่ค่ายมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งเครื่องเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้องนี่แม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์พี่น้องอ่ะเพิ่นเปิดเท่าไหร่คือแม่นี่
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่บักใหญ่นี่สามสิบห้าเด้พี่น้องอ้าวแม่บักใหญ่สามสิบห้าเพิ่นมาจากไสฮื
ยังตลาด
อย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะควายงามกาฬสินธุ์งามต้นโตดีครับเด้พี่น้องเบิ่งเอาแข้งขาต้นโตหน้าตาสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
เก้าเจ็ดสองสี่
เก้าเจ็ดสองสี่ผู้ใดสนใจโทรมาแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องสูงร้อยสามสิบตัวใดคือร้อยสามสิบห้าบวกเลยดิพี่น้องสูงอยู่ใหญ่อยู่โตดีถ่ายดีเครื่องดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องโอ้ราคาก็ถูกต่อรองได้เนาะอ่ะฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผมมันมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเป็นตาท่านฝนอยู่เนาะ <laughs> เป็นตาท่านฝนอยู่ดอกมันงามอ่ะย่างต่อเห็นหอยแจ็คกี้เพิ่นได้ควายงามมาสิย่างหาเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้ควายมาเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่จักพุ่นน่ะบ่ได้เปิดคลิปนำเพิ่นโดนหอยแจ็คกี้เพิ่นได้ควายงามมาถ่ายทำอ่างลางควายทองได้พี่น้องพุ่นน่ะทองใหญ่ทองงามขออนุญาตครับโอ้ยในรอบหลายเดือนหอยแจ็คกี้ได้ควายงามมาบ่งามเพิ่นบ่ถือเด้ฮะ
ยังไม่ได้กัน
ว้าวบ่ห้วยกำลังต่อรองควาย โอ้ยว่ามันต่อรองใส่เจ้าของเพิ่น โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่เอ้าเอาเลยเด้อ
ครับ
โอ้ยมันคือเป็นแต่เอาไปต่อแต่มันม่านเนาะ
แม่นครับมัน
เพิ่นเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ตัวละแปดหมื่น
โอ้ควายงามเอาต่อเอาต่อเอา
ครับ
ปลามันหมานเด้อหอยจักจีเด้ออ่ะ ย่างต่อพี่น้องว่าเป็นเพิ่นได้แล้วอ่ะ มาเบิ่งต่อแม่สาวน้อยบ่นี่หรือแม่ลูก
แม่ลูกครับ
เว้ยพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเด้อบัดนี้ พี่น้องนี่แม่นั่นลูกเอ้ยผมละว่าเป็นแม่สาวตัวนี้ แม่ซ้ำนี่ได้พี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นเอ้ากินนมพร้อมโชว์ว่าแม่นลูกอีหลี ลูกเพิ่นอีหลีได้พี่น้องนี่แม่เพิ่น นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งลูกเพิ่น ลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องตนโตดีดีลูกชายเด้พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูง บ่ถึงสามสิบปานใดเนาะ บ่ถึงเนาะบ่ถึงปานใดร้อยยี่สิบหกได้ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดประมาณแม่เพิ่นซ้ำนี่แต่ว่าลูกใจลูกงามพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายงามพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นใจลูกงามให้ลูกให้นมดี โตอ้วนคันแม่ลูกแม่จักสิวางไดเนาะมันตนโตดีเนาะ โอ้ยแม่เพิ่นพี่น้องซ้ำนี่ลูกชายเพิ่นมาโพดแท้ ลูกชายงามเฮ้ยแม่ท้องแล้วน่าเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้อง ควายแม่บ้านจะท้องง่ายพี่น้องจะจ่ายลูกดีนี่ ผลงานรับประกันผลงานถ้าเป็นลูกแม่บุ้ยผูแล้วแม่ได้ต่อไปเพิ่นว่าโคมนี่เปิดเท่าไหร่ สามสิบเก้าสองโตสามหัวใจพี่น้อง ซื้อสองในสามสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เอาเบิ่งลูกชายเพิ่นอีกเทื่อนึง อุ้ยต้นโตดีดีจ่ายลูกสุดยอดเลยแม่ท้องแล้วยังกินนมน้ำแม่ <laughs> สามสิบเก้า โอ้ยเบิ่งเบิ่งอีกเทื่อนึง อ่ะเนี่ยเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องออนซ่อนผลงานเพิ่นมาเบิ่งแม่อีกแม่บ่ใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าจ่ายลูกดีนี่แม่เพิ่นพี่น้อง จ่ายลูกงามจ่ายลูกดีสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สามหัวใจพี่น้อง เพิ่นมาจากไส บรบือ สารคามพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
สี่ศูนย์สามสี่
สี่ศูนย์สามสี่พี่น้องเพิ่นมาจากบรบือสารคาม ออนซ่อนลูกชายเพิ่นแม่บ้านๆลูกชายงามสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง มาสิพาพี่พาน้องเลาะย่างควายมันหลายเด้อพี่น้อง ควายหลายหลายพี่น้อง ขออนุญาตลูก แม่หรือผู้ลืมเบิ่งมือ
ไม่มีครับ
เว้ยควายแม่เนาะ
ไม่มี
อู้แม่สาวหน่อยงามงามสายเผือกพี่น้องเพิ่นได้มา อันลืมแต่ซื้อเพิ่นห้อยออฟหรือห้อยหยังก็ล่ะ
ไม่หอยบอลครับ
บอนโอ้ยบอนบ้านร่องน้ำคุณให้ห้อยบอนบ้านร่องน้ำคุณได้มามื้อนี้แม่สาวหน่อยสีเผือกพี่น้องเขาแก้วเล็บแก้วงามงามตนโตดีดีพี่น้องสายเผือกสวยงามตนโตดีครับพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต อ่ะ ว้าย <laughs> ถ่ายงามเนาะอุ้ยงามหางงามพี่น้องต้นโตดีดีพูดอะงามของเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้มา ในห้อยบอลจากบ้านร่องนำคุณตะการพืชผลโบราณธานีเปิดเท่าไหร่ลูก ห้าสิบห้าเด้พี่น้องสายเผือกห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ฟันน้ำนมมาสั่นรุ่นฟันน้ำนมพี่น้องนี่ถ่ายเพิ่นหางเพิ่น สูงร้อยเสาหาล่ะโอ้ร้อยเสาหาล่ะพี่น้องมาเบิ่งคักๆพี่น้องอ้าวสายเผือกเด้พี่น้องนี่สายเผือก ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เบิ่งคักๆเบิ่งเต็มโตพี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในห้อยบอล อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งสามห้อยบอลบ้านร่องนำคุณตะการพืชผลบุราชธานีสายเผือกห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตะเกาเพิ่นส่งฟรีเด้เนาะโอเคถ้าได้ราคากันเพิ่นว่า ส่งฟรีร้อยโลพุ่นละเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาหันครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพี่น้องมื้อนี้คึกคักแฮง โอ้ย เบิ่งสิพายางพี่น้องเบิ่งควายงาม ย่างซะก่อนพี่น้อง ช่วงนี้เป็นสายนี่อยู่เฮาก็ย่างไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไป บรรยากาศคึกคักเด้พี่น้องตลาดชมภูบุตรตลาดคึกคักแฮง เบิ่งตลาดเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่ะ เพิ่นแตะเพิ่นหมานแล้วบ่พี่น้องเพิ่นแตะ หมานแล้วบ่
ได้ขายสามตัว
บ่ยังอยู่บ่
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้บ่เพิ่นหมานแล้วพ่อแตะเพิ่นหมานแล้วอ่ะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ควายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศคึกคักแฮง
ซื้อคนขายนะครับ
อ่ะ
เอามาตรวจเบิ่งครับ อ่าเวลาตรวจก็ให้มาเบิ่งน้ำกัน ครับจะแต่ว่าตรวจอยู่หันอยู่นี่ครับ อ่าต้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ
หมานแล้วบ่ <laughs> บ่ห้อยวุดว่ายังว่าซั่นฝนตกดีอยู่บ่ทางบ้าน บ่ตกคือกันล่ะเนาะ อ่ะ ทักทายในห้อยเพิ่นก่อนพี่น้องอ่ะพายางมาโดนแล้วบ่ทันพอเด้หมานแน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้ ควายใหญ่สองตัว
โอ้หมานคักมื้อนี้ห้อยโอ่งหมานคักอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่อีกทีนึงพี่น้องเบิ่งบุ้ย อ่ะบ้านสมหวังชาแนลสิพาเลาะไปพี่น้องเลาะไปซะก่อน ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ เบิ่งควายงามหลายเด้อพี่น้องเบิ่งควายงามทางพี่เพิ่นผูกไว้เพิ่นถือไว้งามอ่ะเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่ง
นัดหนาเอาเขามากันหลายๆพี่น้องเนื้อหัวได้ห่างเขามากันหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นในห่างซื้อกล้วย อ่าซื้องัว อ่าบาง อ่าบางที่นั่นนี่นะครับน้องพี่น้องอาจจะเตรียมตัวมาหั่นครับ
อ่ะ ย่างเราออกมาฮอดถนนพี่น้องเบิ่งหันนี่มันแน่นควายแน่นเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ที่ตลาดนัดโอ้ยเบิ่งควายผู้ใหญ่ตัวหนึง
หลายครับงัวคือกันครับหลายครับช่วงนี้
อ่ะ
อ่าซื้อตามราคาเขาที่ซื้อได้ครับพอราคาตลาดพี่น้องก็สิรู้กันทุก
มาเบิ่งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตครับ โอ้บ่ <laughs> ทายล่ะโอ้ขออนุญาตอ่ะอย่างต่อมาเบิ่งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเมื่อหันนี่เห็นควายงามเพิ่นว่าทายแล้วเพิ่นสิสะดวกบ่น้อพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตครับผม
ครับผม
อุ้ยซื้อว่าจังใดนี่
อันนี้ซื้อซื้อเจ้าซื้อโชโชคไหมค่ะ
ฮู้ซื้อ เจ้าโชค แม่นบ่
แมน
เจ้าโชคเบ้ยพี่น้องอันก็สิว่านี่เพิ่นพอพันธุ์นี่พี่น้องนี่เบิ่งวงเขาเพิ่นเขาใหญ่คักเนาะหน้าตาบุ้ยหน้าใหญ่บักพร้าวแข้งขาป้าโทษพี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่สูงเท่าใดครับ
สูงร้อยห้าสิบสอง
ร้อยห้าสิบสองเออ บ่อุ้ยแต่ไปเป็นตาสูงคักเนาะอุ้ยโตปลาคอข้อปลาเข็งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องพูดนะป้าโตยาวอาลาดพอพันธุ์บักใหญ่สูงร้อยห้าสิบสองแต่ว่าผมว่าน่าจะสูงกว่านั้นเพิ่นประมาณแข้งขาตนโต ยาวใหญ่ งาม พูดอ่ะพอพันธุ์พี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องในราคาพอพันธุ์เนี่ยพี่น้องอุ้ยพอพันธุ์บักใหญ่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะโตบักใหญ่พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเอาไปใส่งานได้เลยเด้พี่น้องนี่พูดอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องใส่งานได้เลยพี่น้อง เบิ่งหางเพิ่นขาเพิ่นถ่ายเพิ่นตนโต ใส่งานได้เลยพี่น้องสิบสี่เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นเชื่องเชื่อง อันในห้อยผู้หญิงเพิ่นจูงแสดงว่ามันเชื่องคักเนาะ
แมน
สุดยอดเลยพี่น้องบุ้ยเบิ่งข้อเพิ่นโตประคอข้อไปเข็งพอพันเจ้าโชคเพิ่นมาจากไส
มันมาจากบลบือเฮา
บรบือสารคามเนาะขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สามสี่สาม
สามสี่สาม
หนึ่งหกเก้าสาม
หนึ่งหกเก้าสามบ่
ค่ะ
หนึ่งหกเก้าสามผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เจ้าโชคบักใหญ่พี่น้องพอพัน อุ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นสายใดเฮ้อ
อันนี้ลูกเทพมงคลไหมค่ะ
โอ้ลูกเพชรมงคลพี่น้องโอ้เทพมง
ลูกเทพมงคลของเสี่ยบิน
อ๋อลูกเทพมงคลของ อุ้ยพี่น้องงามของเพิ่นอ้าว ขอบคุณหลายๆหมานครับผมสิบสี่เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องราคาพอพันงามของเพิ่นใหญ่ของเพิ่นพี่น้องงามอีหลี สุดยอดสุดยอดพอพันมื้อนี้ได้ทายพอพันให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมพี่น้องผู้ใดสนใจพอพันเอาไปเข้าคอกเข้าค่ายเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้อง ต่อรองเอาสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาเบิ่งตัวนี้
ทั้งงัวทั้งคุ้ยนะครับขายดีกันครับสอบถามพี่น้องมึงแล้ว เอาบอกกันจะต้อไปครับ
ไปอีกสายหนึ่งพี่น้อง
คือกันครับช่วงนี้งัวคุ้ยกะ
ควายงามท่าผี
อ่าราคากระเบานะครับเนาะ อ่าผู้ที่ต้องการงัวคุ้ยไปเลี้ยงกับบอกเป็นคำว่า ซื้อในตลาดนะครับงัวคุ้ยหลายครับสนุกเลือกสนุกเบิ้งครับ
เบิ่งควายงามทางพี่พี่น้องอ่ะ มาเบิ่งอ่ะ เบิ่งควายงาม นี่บ่ นั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
อ่าอยู่ละเอียดนี่แหละ
ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะลูกสาวบ่
แม่นครับ
โอ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเหลืองอุยหุยสีสันดีดีเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง
ส่งลูกงามงาม
ทรงลูกงามเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นคักๆพี่น้องลูกงาม
ขาขาเหี่ยว
แม่บ้านๆแต่ว่าทรงลูกงามๆพี่น้อง
เมียร้อยสามสิบห้าอะไรเยอะ
ร้อยสามสิบห้าได้เนาะแม่เพิ่น
บวกละ
พูดละแม่เพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นจุดเด่นคือลูกสาวเพิ่นล่ะพี่น้องลูกสาวเหลืองอุ้ยหุยงามคักลูกสาวเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดโคมนี่
ห้าหมื่นสองนะครับ
ห้าสิบสองเพิ่นมาจากไส
ของผมนี่ครับห้อยครับครับ
โอ้ห้อยห้อย ว้ายบ่เบิ่งหน้าเพิ่นของห้อยถ้ำตัวนี้โอ้ย ลืม
นี่โคมหนึ่งครับอาจารย์
เอานี่บ่โคมหนึ่งตัวนั้นห้าสอง
แม่นครับ ครับผม
โคมนั้นห้าสองเอามาเบิ่งโคมนี่พี่น้องอันนั้นลูกสาวคือกัน
ลูกสาวครับลูกเบิ่ม
โอ้ลูกสาวก็งามพี่น้องลูกเบิ่มโอ้ยเบิ่งลูกสาวของห้อยถ้ำพี่น้องร้อยถ้ำร้อยเอ็ดเพิ่นใดมาหน้าตาตนโตหน้าแต่ตาดีดีพี่น้องแข้งขาดีลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องนี่งาม เบิ่งเอาพี่น้องของห้อยถ้ำ แม่นี่เปิดเท่าไหร่โคมนี่
ผมนี่แม่นี่ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบเท่าไหร่ร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบสองได้เนาะ
ร้อยสามสิบสองเลย ฮะ
แม่นี่ลูกสาวเพิ่นเปิดเท่าไหร่บาดนี้
เปิดซี่เก้าครับ
สี่สิบเก้าอันนั้นห้าสอง
ครับผม
โอ้ยเพิ่นได้สองโคมมาลูกสาวไม่เติมงามแม่บ้านๆแต่ว่าใจลูกงามทั้งสอง
ครับผม
สายเบิ่มตัวนั้นสายใด
ตัวนั้น สายบ้านเหรอครับตัวมันงาม
สายบ้านๆแต่ว่างามเนาะทรงลูกดีเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นกับวงเขาดีพี่น้องห้าสิบสองโคมนั่นสี่สิบเก้าโคมนี่ลูกสาวงามทั้งสองพี่น้องเลือกเอาถ้าซื้อเอาไปเขาข้อเขาค่ายทั้งสี่ตัวสองโคมเฮงดีเนาะ
จานไปไทยทั้ง
อ่ะมาเบิ่งทั้งหน้าพี่น้องนี่พี่น้อง ห้อยถ้ำใดมามื้อนี้ เคยเห็นแต่เพิ่นว่าแบบบ่ได้ทายของเพิ่นจักเถื่อแวบพุ่นแวบพี่ห้อยถ้ำมื้อนี้ได้ทายของเพิ่นเต็มๆสองโคมลูกสาวงามทั้งสองพี่น้อง ห้าสิบสองทบทวน สี่สิบเก้า ราคาต่อรองถ้าเอาไปเขาข้อเขาค่ายทั้งสี่ตัวสองโคมนี่ราคานี่
ราคาเกษตร
ต่อรองได้หลายกว่านี้เนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามสี่สาม
เก้าสามสี่สาม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองหอยถ้ำรอยเอ็ดเนาะเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อให้ได้ขายเบิดทุกตัวอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งทางพี่ ขออนุญาต บ้านสมหวังชาแนลพาชมความงามอีกเทื่อนึงพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตครับ แม่ลูกคือกันบ่
ลูกเมียครับ
ลูกแม่คือกันอุ้ยนั่นลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งไกลๆซะก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งไกลๆเบิ่งแม่เพิ่นอ่อนซ่อนแม่เพิ่นสูง สูงเท่าไหร่เหรอ
สี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่แม่บักใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต หน้าตาวงเขาเบิ่งเอาพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสองสูงอีหลีพี่น้องเบิ่งคักๆแข้งสูง เบิ่งโตจริงแข้งสูงพี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งแม่เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งทั้งหน้าซะก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งหลังลูกสาวเพิ่นบังไว้เดี๋ยวสิขออนุญาตไปเบิ่งลูกสาวเพิ่น อ่ะลูกสาว เดือนหนึงท่อนบ่ ลูกสาวถึงเดือนแล้วบ่
เดือนเดือนหนึงครับ
โอ้เดือนเดือนหนึงกับสามหมื่นลูกสาวก็สิสูงคือแม่ได้เบิ่งโตแล้วพี่น้องเนาะเป็นตาสูงคือแม่เลยลูกสาวเพิ่นนี่เดือนหนึงกับสองหมื่นเพิ่นว่านี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวน้อยๆงามๆพี่น้องลูกพ่อใดเหรอ เก้าเจริญอ๋อลูกเก้าเจริญพี่น้องป้าดสายเก้าเจริญแม่งามพี่น้องแม่ใหญ่แม่งามลูกสาวกำลังใหญ่กำลังงามสีสันสุดยอดเลยนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเดือนกว่าๆแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องเปิดเท่าไหร่คมนี่
เก้าเจริญครับ เปิดแสนสี่เลยครับ
สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเพื่อต่อรองแต่ว่าแม่ใหญ่เด้พี่น้องใหญ่เบิ่งโตจริงแฮงใหญ่ลูกสาวงามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้เนาะ
ครับ
โอเคเพิ่นมาจากไส
ยโสครับ
บ้านใด
ฮะ
บ้านใดฮึ
บนหูขัวครับ
น้องขัว บ้านน้องหัวขัวบ่ฮึ หัวขัวเนาะข้ามเขื่อนแก้วหัวขัวข้ามเขื่อนแก้วยโสธรเฮาเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกห้าแปดแปด
หกห้าแปดแปดแม่ลูกลูกแม่แม่บักใหญ่แม่งามงามลูกสาวงามพี่น้องสายเก่าเจริญ
สี่สี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่แม่เพิ่นพี่น้องเอ้า ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดสิบสี่เพิ่นเปิดไว้เอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอเคเอายางมาโอ้มาเบิ่งแม่นี่ป้าด ขออนุญาตครับ มาเบิ่ง อันปื้ยมาโพดแถวบ้านนี่ ใหญ่ งามท้องอยู่บ่ครับ
เขาก็ผ่านได้รอบหนึ่งครับ
พาในรอบนึงป้าดเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้อง ท้องสำเภาพ่อใหญ่แต่เพิ่นพาว่าท้องบักใหญ่ตนโตแม่นสายใดฮื้อนี่ฮื้อ
ลูกสิงโต
ลูกสิงโตแม่นสายมูลาบ่ ผสมบ่ฮื้อ เบิ่งหน้าตา
หน้าตามันจั่งซี้ล่ะครับ
เนาะโอ้ บ่บ่ได้ผสมแต่ว่าหน้าตาจังซี่ซื่อแต่ว่าใหญ่เด้พี่น้องสูงเท่าไหร่ฮื้อ
ร้อยสี่ครับร้อยสี่
สี่หยังฮื้อ
ร้อยสี่ซื่อนี่
ร้อยสี่ซื่อๆปื้ยเบิ่งท้องขออนุญาตครับอุ้ยเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องท้องใหญ่ผ่านสองรอบแต่ว่าท้องใหญ่อีหลีเบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้องปาดใหญ่อีหลีพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสองปาดสูงเลยเนาะ สูงแห้งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น หางงามพี่น้องควายหางงามแข้งขาดีต้นโตดีหน้าตา ต้นโต อุ้ยท้องใหญ่
เขาก็ผ่านได้รอบเดียวหนึ่ง
เพิ่นกำลังสนใจอยู่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
แสนเจ็ด
สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยแม่บักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่อีหลีสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องในราคาทองผ่านรอบหนึ่งแล้วเพิ่นว่าใส่พอได้ไว้เหรอ โอ้เอาห้อยตุ้ย
ผสมโตไอ้ลูกของมัน ลูกบักเก้าเจริญครับ
อ๋อสายเก่าเจริญพี่น้องแต่ว่าแม่สุดยอดของห้อยตุ้ยนี่ตัวนี่พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดเลยอ้าว
มันเป็นลูกสิงโตสายเพชรอุดร
เออสายเพชรอุดรลูกของสิงโต ลูกสิงโตเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องคือคักพี่น้องเนาะโอเคเลยสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เอาของห้อยเอาของห้อยตุ้ยต่อเลย มาเบิ่งของห้อยตุ้ยขออนุญาตต่อเลยเด้อ อ้าวมาเบิ่งพี่น้องต้นโตมาโพดเถอะพี่น้องเบ้ยสายใดเฮือบาดนี่ เก้าเจริญสีสันต้นโต ข้อข้อพ่อค่ายอย่างเดียวเด้พี่น้องมันงามรอสุดรอพี่น้อง สุดยอดเบิ่งหน้าตาเอาพี่น้อง อุ้ยสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ฮึ
ร้อยสามสิบสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบเอ็ดเนาะเบิ่งแข้งขาต้นโตควายหัวตะปีเดียวเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้ารอเลย สุดยอดเลยพี่น้องพ่อคอกพ่อไข่เอาไป พอพอพันได้เลยพี่น้องนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยตุ้ย เจ็ดหมื่นนี่พี่น้องเจ็ดสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งในราคาพอพัน แข้งขาต้นโตควายหัวตะปีเดียวเพิ่นว่า อุ้ยสุดยอดสุดยอดเจ็ดหมื่นเพิ่นเปิดไว้สีสันดีดีพี่น้องอันนั้นสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ ลูกของสิงโตอุ้ยงามใหญ่คักของเพิ่นได้มามื้อนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทรบาดนี้ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามหกสอง
สามหกสองพี่น้องเพิ่นได้มา สาย พัฒนาสายพอพันเจ็ดหมื่นสายแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องตัวนั้นท้องแล้วผ่านรอบแล้วสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับห้อยตุ้ยได้ อุ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นได้มาเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมมื้อนี้ สุดยอดของเพิ่นอีหลีพี่น้อง มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรพอให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์มพี่น้องก็ฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยผู้ใดสนใจตัวใดรายละเอียดต่างๆบ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำให้เบิ่งบ่ละเอียดดีปานใดก็ ถ่ายทำเพิ่มอ่าสอบถามเพิ่มเติมเอาตามเบอร์โทรที่นายฮ้อยเพิ่นฝากไว้ดังพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแชร์ในก่อนครับสวัสดีครับ